ทีมงานมือโปรโอนกฤษณาครับ ถ้าไม่รักกันจริงนิวไม่ได้มานะ คู่มวยแม่เหล็กเมืองกรุงนะครับถ้าไม่ใช่ช่วงเทศกาลนี่ไม่ได้ดูนะครับ ดูครับนี่ยกแรกครับ พยัคฆ์ศรีขอน มุมแดงครับ ยกดำนี่ มุมน้ำเงินนะครับ มวยใหญ่ครับ ดูครับยกแรก ยกแรกครับอาจารย์วรกิจ จันทราพรครับทำหน้าที่ห้ามบนเวที ดูอย่างละเอียดครับยกแรก ซ้ายครับ พยัคฆ์ศรีขอน โอ้โหโอ้โอ้โอ้
โดนอะไรเมื่อกี้
ทัดดอกไม้ครับเอาแล้วครับพยัคฆ์ศรีขอน ล่วงไหมล่วงไหมแม่ต้องมีสติต้องมีสติยกดำ
เอาฟื้นแล้ว ฟื้นแล้ว ฟื้นเร็วครับฟื้นเร็ว มวยใหญ่ฟื้นเร็วครับ โอ้
โอ้โห
ฟื้นแล้ว
เอาแล้วครับพยัคฆ์ศรีขอน
เสียไปหนึ่งแต้มครับมา
เอายกดำมาหนึ่งแข้ง
ทีมเหนือ ทักทายแรงตั้งแต่ยกแรก ได้ไปหนึ่งนัดครับแดง ส่วนน้ำเงินนี่ฟื้นแล้วนะครับ
ต้องประคองไว้ก่อนเลยครับ โอ้จังหวะที่ โดนนี่ผู้บรรยายไม่เห็นนะครับ โอ้ หนักหนักครับแข้งของพยัคฆ์ศรีขอน
มวยใหญ่ครับ น้ำหนักนั้นส่งออกไปแต่ละเท้านี่ เปรี้ยงเปรี้ยงเลยนะครับ
ครับ
ผู้บรรยายมองไม่ทันเลยเมื่อกี้โดนอะไร
ไม่ทันครับ
รู้แต่สุด
มองอีกทีนึงอยู่ข้างล่างแล้ว หนักจริงๆแข้งหนักจริงๆครับพยัคฆ์ศรีขอน
แต่ก็ฟื้นเร็วนะครับฟื้นเร็วนะครับ มาลัยทองมา 6,000 แล้วนะครับ
อ้าว
แจ้งไปยังเสืออ้วนนะครับทราบด้วยนะครับ
ของแท้จากสั่งแป้นครับ แดงน้ำเงินนี่จากปลังกูครับ
หยกดำฟื้นนะครับฟื้นก็ สู้เดินต่อเลยนะครับ เป็นไรครับเหลืออีก3 ยกครับ4 ยก โดนนับไปในยกแรกนั้นเสียไปแล้ว2 แต้ม ตามคืนนะครับ
มาดูยกที่สองครับแดงพยัคฆ์สีขอนน้ำเงินหยกดำ ต้องเดินแล้วครับหยกดำโอ้ยซ้ายครับ ต้องเอาคืนครับ ได้ไหม ได้ไหมครับเดี๋ยวมีสักแผลไหมครับจะมีสักแผลไหมครับ
ผมบอกว่าคู่นี้จะมีแผล จะได้อาจารย์ได้ทำงานแล้วนะครับ แพทย์สนามจะได้ทำงานในคู่นี้
เอาละครับหยกดำเป็นฝ่ายเดินนะครับ โอ้ยซ้ายครับไปขวานะครับขวา แข้งขวานะครับหยกดำ
เหมือนคู่นี้น่าจะได้แผลเนี่ยน่าจะได้แผล
ดูครับโอ้ศอกศอก
ดูวัดพละกำลังครับ โอ้แหลมแหลมจึกสองจึก สามจึกโอ้โอ้สี่ ยัดไส้ครับยัดไส้สี่ดอกโอ้
เดินเอา โอ้ศอก
โดนลูกนี้จบที่ศอกครับผมบอกแล้วว่าแพทย์สนามได้ทำงานครับ
โอ้
โดนยัดไส้ไป4 ดอก
ครับ
สุดจบที่ศอกนะครับ
ครับชูมือก่อนครับพยัคฆ์สีขอน ชูมือก่อน
จบที่ยก2นะครับ เทคนิคน็อกเอานะครับเรียบร้อยนะครับ
โอ้ ชูมือไว้แล้วนะครับพยัคฆ์สีขอนเพชรแสงทอง
ไปที่เมืองบังไฟโก้ยโสธรนะครับ
ครับ
นะครับ
แม่หยังปอมเพชรเพชรเป็นหยัง ปอมเพชรเพชรเป็นหยัง มาน้ำกันอยู่บ่ แตกไหมแตก